เอา
สวัสดีครับ ช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับ วันนี้
ช่องสองพระว่ะ
เราจะ
โอ้มีครูประหลัดวิชัย
มาดู เปิดกุ
พี่ตั้มหนูอยากได้ องค์เล็กๆอะที่ใส่เข็มกัด มันไป
นี่อยู่นี่
โอ้พี่ให้ก็
อยากได้ปีไก่อ่ะ
นี่
ปีละกา
ดู
ตีไก่
ดูนี่ ดูผ้าเก่าก่อน
นี่ให้อู้หอมว่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อนมีใส่เด้ที่ว่ามันเป็นเข็มกัดติด
นี่สิง
เนื้อผงนะก็หอมแล้วก็ตก
เสือติดเสือ มัน ใส่
พี่ให้ผมเลือกเอาใช่ไหมเนี่ย
แหม ได้ไปแล้วมันเอาอีกเลย
ใส่
ฮะ
หนู
อู้
แต่วันนี้หันบันเทื่อเขาอาบน้ำแต่งตัวเขาก็ลืมบางมือมีแน่
พี่ต้อมสะสมเยอะขนาดนี้เลยพี่
อันนี้หนึ่ง
ก็เลยใส่แน่บ่
อ๋อ
ใน 10
ใส่แน่
อันนี้เปิดกุนะครับ เปิดกุ
นี่หลวงปู่ทวดเห็นไหมเนี่ย
ให้ดูนะครับ
หลวงพ่อเงิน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  นี่แผงนี่หลวงปู่ทวดหมดเลย
มีซองอีก
เอาเปรียบเพื่อนหน่อย
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเซียนต๊อกครับ
ต้องไปอยู่กับหลายๆนะไปซื้อ
มา อะไรไง ฮะ
นี่ ถ้าจะเอาไปเนี่ยต้องเอาองค์เล็กๆเนี่ยไปเลี่ยม
ได้จ้ะ
ไปเลี่ยมเอาแล้วก็ไปเหน็บ
ก็องค์ที่พี่ให้ไป ว่าจะไปเลี่ยมทองยังไม่เลี่ยมเลย
ปู่ทวดเลยพี่
หลวงปู่ทวด เนี่ยองค์เล็กๆเนี่ย
อันนี้อะไร
หลวงปู่ทวด
นี่เป็นทวดไปเดียมทองทอง
เลี่ยมทอง
เนี่ย
อันนี้ก็ได้
พี่แกให้ไปองค์หนึ่งแล้วไง
องค์ใหญ่อันนั้นน่ะ
นี่ไงนี่ก็หลวงปู่ทวดนี่ องค์เล็ก
เอาแบบในเลี่ยมทองนะพี่ ถ้าเลี่ยมทองก็ตรงนี้เพราะเวลาใส่ห่วงกับห่วงของทองเลยนะ
วันนี้นะครับเรามา
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
หาพี่ ผู้จัดการ วันนี้ก็เลยมาเปิดกุให้เราดูนะครับว่า ของสะสมนะครับ ทั้งหมด อันนี้มาหมดยังเนี่ยพี่
ยัง
1 ใน 10แกก็บอกอย่างนี้
โอ้อันนี้ยังไม่หมดอีกอ่ะ
อะไรที่
ไม่ต้องออกมาแล้วนะพี่แค่นี้
แกให้ไปใส่กรอบตัวเองใส่กรอบให้แกยัง
ใส่มาหมด
อันไหน
ผ้า
ยังไอ้คืนพี่ไปแล้ว เดี๋ยวมันยังไม่ หมัดเห็นว่าท่านเนี่ย
เลือกเอา ตรงไหน
อันนี้คืออะไร
อันนี้ไอ้ต๊อกมันจะเอาสิงมีอยู่องค์เดียวมันก็จะเอาอยู่เนี่ย ของแท้ครับไอ้นั่นน่ะ
นี่ครับเสียงตอกว่าไง
พี่ตั้มอย่าเพิ่งบอกดิว่าของแท้ไม่ได้พี่ตั้มต้องถามก่อน
ไม่แท้หมดเลยเพราะส่วนใหญ่พี่จะไม่เก็บของปลอม
เอาเหรอ
ที่เอามาวางเมื่อกี้ทุกคนเล็กองค์นี้
วาง
สักสามคนเมื่อกี้ถามกันองค์ไหนชี้เลยนี่หมดเลยนะ
เดี๋ยวนะ
เหรียญหลวงพ่ออะไร เดี๋ยวผมชอบอันนี้ว่ะ
อยากเป็นเซอร์ค่ะ แล้วเป็นอะไร
นี่แท้นี่แท้นี่แท้ นี่ได้มาจากมือหลวงพ่อเลยเนี่ยตรงนี้
อันนี้อะไรตัวทวดเหรอ
หลวงปู่ทวด
ปู่ทวด
ต้องใส่
หลวงพ่อแพร3,000
แพร3,000อันนี้หลวงพ่อแพรนี้พี่เอามากับมือหลวงพ่อเลยนะ
องค์นี้หน่อยบ่น่าใส่บ่น่าแพง
โอ้โหนะวันนี้นี่
ว่าของที่เท่าไหร่
เตียนต๊อบกำลัง
ของที่4,000 5,000 ซื้อ
ดูอยู่นะครับ อัน นี้แค่ดู
ใส่กรอบไหม
ยัง คือครึ่งเดียวนะเนี่ย อันนี้ฝั่งนู้นยังไม่เปิดนะครับโอ้พี่ตั้ม
เหรียญทอง พี่ถ้าองค์นี้ใส่ได้ไหม
สุดยอดเลย
ใส่ทองก็ได้นี่ใส่เลี่ยมทองก็ได้
ต้องถามเขาก่อนเขาให้หรือเปล่า
มันก็จะ ก็ให้เลือกเอา
พี่ทำให้องค์นึง แล้วห่วงเขาเอาออกเหรอ
ห่วงเขาก็จะเอาไว้ข้างในเลยเขาก็จะเลี่ยม
แล้วเขาจะเลี่ยมครอบห่วงไว้
มีห่วงเลย เลี่ยมครอบห่วงไปเลย
ฟังองค์นึง
พี่ตั้มให้ไปแล้วไงองค์นั้นน่ะ
องค์ไหนองค์นั้นใหญ่ถ้าใส่ทองอ่ะ
ตะกรุดสาริกาที่ไหนพี่เนี่ย
ฮะ
อืม
ไหนไหน
นี่ ตะกรุด
พี่ได้มากับใครมั่งก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วได้มานานแล้วเว้ย ส่วนใหญ่อะ
ก็คิดดูดิต้อง1
คือ
ใน 10
ส่วนใหญ่พระเนี่ยที่ได้มาเนี่ย
ที่ไปจำได้หมดเลย
ขอเอา
องค์นั้น
กับขอหลวงพ่อขอญาติพี่น้องกับขอหลวงพ่อส่วนใหญ่จะเป็นปู่ย่าตายายที่พี่ขอมา
องค์ ต้องเสียงห่วง
อันเนี้ยหลวงพ่อแพรเนี่ยครบชุดเนี่ย พี่ได้มากับแม่หมดเลยนะหลวงพ่อแพร แม่ไปเอามากับมือหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อแพรเนี่ย นี่ผมเยอะ ยังนี่อันนี้เนื้อธรรมดานะเนื้อล่างนะยังไม่ใช่เนื้อเงินนะ เนื้อเงินต่างหาก
ผมจะดูถาดสุดท้าย
อันเนี้ยเนื้อเงิน นี่ชุดเนี้ยเนื้อเงิน
โอ้พรุ่งนี้เอาพี่ตั้ม เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ประเมินราคาหน่อยไอ
นี่ไงเนี่ย
เดี๋ยว
ที่ไปเรียกมาเบ้าทุบเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
พี่พี่อยากสวย
เนี่ย
อ๋อ
250เนี่ยเรียก
สวยเป็น
อ๋อ
มาเนี่ย
เหมือนกันบอกว่า
ไม่ที่มันเหรอ
โอ้ย
เนี่ยที่มันเนี่ย
แพง
ผมเรียกมาให้พี่ตั้มร้อย
ร้อยเดียว ไม่บอกมันเลี่ยมแพง
แพง
พี่อยากรู้ไงว่าเลี่ยมสีมือยังไง
พี่ตั้ม
นี่ดูหลวงพ่อเลย
ถาดเนี้ย
นี่ดูหลวงพ่อ หลวงทวด
กี่บาทพี่
หลวงทวด
นี่ไงลุงทวด
นู่นน่ะเนื้อผง
พี่ตั้ม อะ
ไหนนะผม
นั่นแหละ
พี่ตั้มถาดนี้ พี่ถาดเนี้ย
เอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบ ไป
ให้พี่ตั้ม
พ่อคุยธุระอยู่ ไป
พี่ตั้มถาดนี้เท่าไหร่พี่เอาไอ้ประเมินคร่าวๆถาดเนี้ย เนี่ยถาดเนี้ย
น่าจะเกือบแสนนะ
ถาดนี้นะ โอ้โหครับ
ถ้ามองถ้าคนดูเป็นจะมันจะมองไม่กี่องค์ คือองค์หนึ่งจะหลักอยู่แค่
อันนี้
สวย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 20 30 40 10 20 30 40 40 องค์นะครับ
บางองค์จะอาจร้อยได้
ก็หลักแสนนะครับเนี่ย
เพราะว่าถ้าเกิดใส่เสียงห่วงสิ
มันจะมีองค์หนึ่งที่อยู่7-8 หมื่นอะไร
ฮะ
หาดูซิองค์ไหน
แล้วองค์ที่7-8 หมื่นผมอ่ะ
หอยใส่กระเป๋าเสือเขา
มันไปไหนแล้ว
โมแมนเพิ่นบอกว่าในถาด
พี่ตั้ม
องค์หนึ่ง
องค์80,000ผมไปไหนแล้ว
ฮะ
องค์ที่80,000ผมไปไหนแล้ว
แม่เดี๋ยวเห็น
แปดหมื่นไม่บอกแล้ว
ไม่บอกเลย
ไป
องค์ละ80,000กับองค์ละ3,500พี่ตั้มให้ผมเลือกให้นี่เรียกเอาอ่ะ
อ๋อนั่นอยู่ในเซ็ต นั่นอยู่ในเซ็ต
<laughs>
อยู่ในเซ็ต
นี่เนี่ยใน
โอ้เป็นพวงเลยอะ
อันนี้เป็นเซียนนะ
อันนี้อาให้มาอาไปอยู่ปัตตานีแล้วเขาไปเช่ามาเขาก็เลยให้มา
เจ้าของคือบ่ซื้อถาดจังสิมาใส่ของพี่ตัง
พี่ให้เชียนไปตั้ง5-6 ถาดถ้าจำไม่ผิด แต่ถาดมันจะเป็นช่องแบบนี้ แต่มันใหญ่เท่านี้แหละใหญ่เท่านี้เป็นช่องเงินเป็นช่องแบบนี้แหละ
โอ้ วันนี้เรามาดูพระ มาพี่เอาถาดต่อไปมาครับ
พี่ให้เชียนไป5 องค์ พี่เห็นต๊อกกำลังส่องอยู่ ยังไงต๊อก มันมีองค์หนึ่งปลอมมีองค์แท้อันนั้นน่ะ พี่ก็เลยเก็บไว้สะสมว่าจะดูว่าอันไหนปลอมไหนแท้
นี่ เห็นเหรอตก
เห็นไหมอันไหนปลอม พี่เพิ่งบอกอันไหนปลอม
นี่แท้
ฝน เล่นเบียร์ไอนะ
นี่ไม่ดีหรอก
ไหม
ถูกไหมพี่
ใช่ อันนี้ปลอม
เดี๋ยวไอ้
อันนี้แท้นี่
อันนี้แท้อันนี้แม่ให้มา พ่อแม่เช่ามาตอนนั้นแม่เช่ามา35,000องค์เนี้ย
ผมขอองค์นี้องค์เดียวได้ไหม
ลง70,000เลยเหรอ
อ๋อเล็งแล้ว
ขอนะ องค์ละ50,000นี่นะขอนะ แล้ว
เอาเดี๋ยว
อันนี้เก่าแล้ว
เนื้อดี เนื้อสวยดี
ผมพิสูจน์ก่อน
อันนี
ยังขอ
้ อันนี้ขอจากคอเข้ามาเนี่ยองค์เนี้ย ซัพพลายเออร์อยู่บริษัทเก่าซัพพลายเออร์เขากางเต็นท์แล้วพี่เช่าเต็นท์เขา ปีหนึ่ง แล้วพอดีเขาแขวนมาก็บอกว่าพี่ใส่หลวงพ่ออะไรเขาก็บอกว่าอ๋อสมเด็จเราวัดระฆัง ก็บอกแท้ไหมเขาบอกไม่ทันหลวงพ่อนะแต่แท้เอามาจากวัด
เอาออกหน่อยเอาออกหน่อยเอาออกหน่อยโอ้ยถ่าย YouTube
เขาบอกเอามาจากวัด
สาวๆได้ยัง
ก็เลยบอกว่ามีไหมมีอีกไหมอะไรเงี้ยแบ่งขอเช่าหน่อย
ฮะ ให้ถือว่าว่างเถอะ
เขาก็เลยแกะออกจาก
ฮะ
เอาไปใส่เข็ม
คอมาให้
อ๋อหนูไม่เห็นได้เลยอ่ะ
กัดติดเสื้อ
โอ้จะเอาทั้งผัวทั้งเมียบุตรีโอ้ยผัวมึงคนเดียวพอแล้ว
ขอถือองค์พร้อมเนี่ย
เอาแบบ เมตตาเมตตามีไหมพี่
70,000มันมา ไหนหาเจอหรือยังค่ะ
นี่ครับเทียนตอกกำลังดูอยู่
องค์ละ 70,000น่ะ
เดี๋ยวยังไม่ดูถาดตากข้างล่างเลยนะพี่ตั้มเอาถาดข้างล่างดูเขาดู นะครับ นี่เป็นถาดที่สอง อันนี้เป็นถาดอะไรพี่
อันนี้จะเป็น
นี่หัวเจ้าก็สีสื่อ
ต้องชำนาญนี่
พี่ตั้มแบบของปีประจำปีเกิดมีไหมคะ
ประจำปีเกิด มี มันมีแต่ประจำวันเกิดอ่ะ
เอาปะ
มันจะมีกวักนางกวักหลวงพ่อรวยไหนวะเนี่ย
หน้าไม่ส้มนะพี่ตั้ม
ฮะ
หน้าไม่ส้มเหมือนที่ผมเรียกมาให้นะ
แต่แม่ก็เขาใส่สีเยอะไง
อ่า
เนี่ยขอบเนี่ยส้ม
อ่าอ่า
แต่เขาอีหน้ามันนี่
อ่า โอ้สวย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 อยู่ นะครับให้ดูชัดๆเลยครับ
นี่
สวยมันจะสวย ยังไม่เห็นเลย
สมเด็จหนังช้าง
อ๋อนางช้าง
โอ้โหนี่สาวๆก็
นางช้าง
ถือคนละองค์แล้วครับ ได้ถือคนละองค์แล้ว
อันนี้ให้ทาย
โอเคไหม
อันเนี้ย
ฮะ
ให้ทายนี่อะไร
มันมีองค์ละ30,000กับองค์ละ100นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ
พี่ตั้มคงให้องค์ละ100แหละ
ไม่ใช่ มันแล้วแต่บุญวาสนานะ
ไม่
นี่
วันนั้นพี่อะ
เขาจะไปอยู่ด้วย
เอาพระไปให้มันนะ2 องค์ องค์หนึ่งราคา20,000 บาท องค์หนึ่งราคา150,000แล้วให้มันเลือกเอาว่ามันเอาองค์ไหน มันเอาองค์20,000 บาท ก็เลยให้มันไป เพราะว่าต้องดูว่าคนเลือกพระหรือพระเลือกคน ก็ให้เลือกแล้วไง
อันนี้เป็นผมเองนะครับที่เลือกเอาองค์20,000 นะครับ
กิ่งไงวัดท่าน
ฮะ
ใช่หรอกิ่งวัดท่านเหรอ ไม่ใช่มั้ง แต่สวยอยู่ เนื้อดี
อันนี้ของแม่ให้มา
สวยสวยพี่
ของจากแม่มา
เนื้อดีนะ
ฐานโน้นฐานโน้นมา
องค์ไหนองค์ไหนของพี่ตั้มแพงที่สุดในนี้
ฐานโน้นมา
ไม่ได้อยู่ในนี้
เขาเซฟไปแล้ว
อยู่ในตู้เซฟ
เข้าตู้เซฟแล้ว
อ๋อ
ในองค์ที่เรียมมาให้ไม่เห็นมีเลยเนี่ย
อยู่ไหนไงไม่ได้ใส่มันใส่นี่ไม่ได้มันเต็มหมดแล้ว
กิ่งไหนกิ่งไหนดูดิ
นะ
นะ
กิ่งที่ไหน
ก็กิ่งที่ไหนหลวงพ่อไอ้นั่นไงหลวงพ่อชำนาญไง
เอานั่นน่ะ งั้นของนี้ก็ได้
แม่ เวลาบอกว่าเฮ้ยกิ่งพ่อชำนาญให้พี่เช่าต่อได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ได้พี่ พออีก2 เดือนต๊อกกิ่งพ่อชำนาญอยู่ไหนผมปล่อยไปแล้วพี่ ดูมัน
พี่ตั้มองค์นี้ปล่อยเท่าไหร่พี่
น้องทองเยอะทองเยอะนะนี่
ทองเยอะน้ำทองเยอะไง
เยอะนั่น
องค์เนี้ย
องค์เนี้ย องค์นี้4,500
อ๋อ
เนื้อเงิน เนี่ย
เอาแล้วเอาองค์ตัวเองแขวนคอ
ถ้า อันเนี้ยดีนะหลวงพ่อลุ่ง ค้าขาย โชคลาภเนี่ยดีมากเลยหลวงพ่อลุ่ง
ให้แฟนผมนะ
หายากมากหลวงพ่อลุ่งเนี่ย
ทุ่งหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือ
พี่ตั้มผม
ใช่หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ
ชอบองค์นี้มากเลย
สมุทรสาครนี่ไงหลวงพ่อลุงใช่ไหม
ใช่นี่องค์ใหญ่
เนี่ยดูดิพี่ ปีไหนเนี่ย
องค์นี้สวยมากเลยครับผมชอบมากเลย
หลังหนุมานอันเนี้ย เห็นไหม
สวยสวยพี่
เนื้อเงิน
ดูรุ่นหลัง
เข้ามา4,500
พอได้ไหม
ไปเช่าวัดมาก่อน
เข้ามาจากวัดสิพี่ไปวัดมา
อ่ะนะครับเดี๋ยว
ของแท้แน่นอน
แท้เนี่ยแต่รุ่นหลัง
รุ่นหลังรุ่นไม่ทันโหรุ่นทันมีแต่ไม่ได้เอาออกมา
โอ้เนี่ย
ออกมาไม่ได้พวกบอลเยอะ
มาได้
หนองข้าว
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
นี่ก็สวยดี
ถาด พี่ตั้มถาดนี้เท่าไหร่พี่
ไม่ตอนนี้ไม่ได้แพงน่าจะอยู่ประมาณ2-3
ถ้าประเมิน
หมื่น
เอ้าถาดข้างล่างแพงกว่า
มันมีองค์หนึ่งที่แพงไง
ข้างล่างนะ
ใช่
แกก็บอกไงเมื่อกี้นี่
หาเจอเลยแกบอกมีองค์หนึ่ง70,000 7-8 หมื่นอยู่ถาดล่างน่ะ
นอกจากนั้นยังไม่ดูเลย
หาเจอหรือยัง
ก็ดูแล้วไงอิงส่องแล้ว
ก็ดูไป
ก็แรกไง
ตัวไหน
แล้ว
ดูไปแล้วแล้วหาเจอหรือยัง
อ๋อ
ไม่เจอ
องค์เดียวที่ประมาณ80,000อ่ะ
ไม่เจอ
ใช่องค์ที่ท็อปบอกว่าของแท้เหรอ
นี่
ไม่เนี่ยถาดเนี้ยนะ
นี่ถาดล่าง
ถาดล่างถาดล่าง
นี่ถาดล่างนี่ถาดล่างนี่
ล่างดูไปแล้วนี่ไง
ดูแล้วก็ถาดแรกเลย
ถาดเนี้ยดูไปแล้วเนี่ยประมาณแสนนะ
เจอหรือยังองค์ที่ว่า
ถาดเนี้ยมีองค์แสนนะไอ้ต๊อกอ่ะลองหยิบ
ไหนองค์ไหน
นะ
ดูหลวงพ่อเงิน
องค์ไหนแพงที่สุด
หลวงพ่อเงิน
ไม่ดูแล้วอย่าดูอะไรหลายรอบ
เออไม่ได้
บอก
แก
ไม่ได้ได้มันดูไปแล้วมันดูไปแล้ว
หลวงพ่อเงินไม่ได้ดูเลย
เออ
เออดูไปแล้ว
หลวงพ่อเงินไม่ได้ดู
เออ
หลวงเงินก็แท้เพราะพี่เอามาจากวัดแต่มันไม่ทันหลวงพ่อหรอกปี
เห็นไปแล้ว
เดี๋ยวนี่
35
ชุดนี้
ฮะ
ชุดนี้
ชุดนี้ที่ทิวจับก็จะเหมือนกันอันนี้จะเป็นหลวง
เดี๋ยวองค์เมื่อกี้ผมจองนะพี่
นี่เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหมเมื่อรุ่นเดียวกันแต่คนละเนื้อแต่คนละสี
มันคนละสี
กิ่งไหนวะ อ๋อกิ่งเฉลิมพล
องค์นี้องค์นั้นผมจองนะพี่นะ
มีกิ่งหลวงพ่อเพี้ยนด้วย มี
เฉลิมพล
ใช่จะไม่ผิดนี่ไงอันนี้หลวงพ่อประหลัด
เอออ๋อประหลัดสมกอ
จุนกอ
ก็เลย128 บาทโมมาตั้งมา
เบอร์128 แหมมันเป็นเบอร์128
ฮะ เอ้านึกว่า128
รูปหล่อที่ไหนพี่
นะ
รูปหล่อที่ไหน
อะไรนี่
วันนี้นะครับเป
หลวงปู่ทวนไง
ค้าขายร่ำรวย
อ๋อรูปหล่อ
็นผู้จัดการนะครับเขามาเปิดกุให้เราดูนะครับว่า
รุ่ง เอาไปเริ่มงานที่ใหม่แล้วจะรุ่งไหม
เห็นไหมของพี่ไม่เป็นสีเขียวใช่ไหมของเองเป็น
อ่า
ของหนูองค์หนูกี่แสนน่ะ
เขียวอยู่พี่ก็เขียวแล้ว
โอ้นี่พี่เช่ามาองค์ละ100 กว่าบาท
ของพี่ก็เริ่มเขียวแล้ว
นี่ไงวาสนาก็แกถึงบอกให้เลือก
เริ่มเขียวแล้ว
ก็บอกแล้วมันมีองค์ละ100กับองค์ละ
ฝากไอ้
30,000 อ่ะ
ทายอยู่
เออ
เออ
เราทายพระ
อันนี้เขาก็ให้นี้มา
มาล่วงเลยดูล่วง
มาล่วง
พี่จำดูพระล่วงลางปืนเป็นไหม
ได้ตังค์ให้เสียดิ
เป็นพอได้อยู่แต่ก็ไม่ค่อยเก่ง
ปูนองค์ละราคาหูไปทั้งคุณ
กำลังศึกษา
นั่นขอแค่ที่ล่ะ
เนี่ยหลวงพ่อรวยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยหลวงพ่อรวย
เดี๋ยวเราสิหายอยู่
เขาล่วงลอง
นี่หลวงพ่อรวย เหรียญพญานาค
เออ
เลือก
ทำไมเขา
เนี่ยเกี่ยวกับ
พี่ตั้ม
เงินขวัญถุงเกี่ยวกับเลย
เอ้ยทำไมเขาไอ้ตัวนี้เขาใครก็ถามว่าหลวงมีหลวงพ่อรวยไหมมันจากไหนพี่
กำลังดังตอนนี้กำลังมา
ไหนลงมาด้วย
นี่ไง
เฮ้ย
นี่หลวงพ่อรวย
เอ้า
ฮะ
ไม่ได้แล้ว
ทำไมเขานั่นพี่เล่า
ยังไม่เห็นเลย
นะ
ให้ฟังหน่อย
หลวงพ่อรวยก็คือเขาเน้นด้านเมตตามหานิยม
ก็ชื่อก็ชื่อมงคลเลย
คือซื้อ ใครมีบูชาเนี่ยก็คือเหมือนร่ำรวย
เนาะ
ถูกหวยมีโชคมีลาภเนี่ย
เห็นมีคนถามว่าโอ้มีหลวงพ่อรวยไหมมีหลวงพ่อรวยตลอดเลย
มีแกถ้าใครมีไก่อะแล้วตีไก่ส่วนใหญ่ไก่แกจะชนะหมด
แน่
หลวงพ่อรวยครับ
เหรอ
เออแกจะยันหลังไก่หลวงพ่อรวย
ไก่
เฮ้ยไหนต๊อก ที่บ้านนี่นำที่บ้านนี่นำเข้ามาจากต่างประเทศเลยนะ
นี่ไง นี่เนี่ยมีไก่ เห็นไหมเขาจะต่อไก่ไว้
เนี่ยคือกัน
หลวงพ่อรวยอ๋อไม่มีหลายองค์แท้
เรียนหลวงพ่อรวย เอ้า
ไม่แบ่งผมสักองค์
นะ
เองได้ไปแล้วก็บอก
หลวงพ่อรวย
ผมสักองค์นะ
อ่ะเดี๋ยวผมเอา หลวงพ่อเฮงมาแลกพี่ตั้ม
อ๋อถ่ายหลวงพ่อรวย
ผมเช่ามาเดี๋ยวผมเรียกมาให้สวยๆเลย
ชื่อมงคลไง
อันนี้มีใคร
เอาเหมือนเอามาเลยบ่แม่นบ่
อะไร
ยัง
อันนี้เลยนะคะ
เลขอะไร
โอเค
จักแสนเลย ไม่กี่แสน
อันนั้นพันกว่าบาทไม่เอานะ
อะไรนะ อะไรนะ